อีกครั้งหนึ่ง
การนี้คือคือคือเอาน้ำไว้ระระดับเนี้ยครับ
สวย
คุณผู้ชมครับวันนี้มาเยี่ยมพี่ไก่ที่นิคมกือลองอีกรอบหนึ่งนะฮะมารอบนี้นี่พี่ไก่ปรับพื้นที่บริเวณสวนนี่ได้สวยงามนะครับมีการขุดบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็บ่อแรกนี่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นเลี้ยงแหนแดงไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นอาหารปลาและอีกบ่อหนึ่งจะเป็นเลี้ยงปลานิลนะครับแต่บริเวณที่รอบๆให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับจะมีสวน แล้วก็มีภูเขาอยู่ข้างบนนะฮะเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากสำหรับสวนพี่ไก่ที่นิคมกือรองนะครับ ตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับ บรรยากาศก็สบายๆนะครับพื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็น เป็นหลุมเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะพี่ไก่เป็นบ่อเป็นอะไรเป็นเนี่ยแต่นี้พี่ไก่ปรับเป็นบ่อสวยงามเลย
เป็นเป็น เป็นห้วยเป็นห้วย
อ่าเมื่อก่อนเป็นห้วยนะฮะเป็นห้วยทีนี้ก็
มากั้น
เอ่อเอามากั้นขุดบ่อลงมาแล้วก็มีระบบน้ำ ต่อไปนี่ทำเป็นเลี้ยงปลาในบ่อน้ำไหลเหมือนเบตงได้เลยนะผมว่านี่รู้สึกระบบเนี่ย
ต้นน้ำมันมันมันอยู่ในสวนนี่ครับ
อ่าครับ ต้นน้ำอ่าครับ โอ้ ก็มาเยี่ยมสวนกันนะฮะมาเยี่ยมสวนพี่ไก่พี่ไก่ตอนนี้ตรงนี้นี่ใช้ไม้หมากที่โค่นมาทำเป็น
ค้างตัว
ค้างเป็นเป็นค้างผักค้างถั่วนะฮะค้างถั่วพี่ไก่ปลูกถั่วไว้ แล้วก็จะเดินขึ้นไปตรงบริเวณต้นน้ำที่เป็นน้ำมานะฮะน้ำไหลลงมาจากภูเขา แต่พี่ไก่ก็จะเริ่ม เริ่มกักน้ำไว้นะครับกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งด้วยนี่ตรงนี้เป็นมันเป็นทางน้ำมาใช่ไหมอ่าเป็นต้นน้ำมา
จะเป็นต้นน้ำเป็นต้นน้ำครับ
ต้นน้ำมาจากทางโน้นนะครับแล้วก็ไหลมาไหลมาตรงนี้ อ่าหลังจากนั้นครับพี่ไก่พี่ไก่ก็
ก็จะพักไว้ในบ่อที่สองครับ
อ่ามีบ่อที่สองพักไว้นี่เป็นบ่อที่สองนะครับ
เพื่อเพื่อกักน้ำ
อ่าเพื่อกักน้ำทีนี้พอล้นจากตรงนี้มันก็จะ ไปตามท่อ เมื่อ
ไปลงบ่อผักบุ้ง
อ่าไปลงบ่อผักบุ้งอ่าเดี๋ยวพี่ไก่เดินไปบ่อผักบุ้งหน่อย
จันฟ้า
ไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
อ๋อนี่ตรงนี้เป็นบ่อผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งไว้นะครับ นี่ปลูกผักบุ้งไว้
เขาเรียกผักบุ้งดำ
อ่า ผักบุ้งดำผักบุ้งดำ มันแตกต่างจากผักบุ้งอื่นยังไงพี่
คือมันก็สีเขียวนั่นแหละแต่แต่แต่วิธีการปลูกคือเราเราปักดำ
อ๋อ อ๋อดำนาคล้ายๆกับดำนาอ่าเรียกผักบุ้งดำนึกว่านึกว่าสีดำโอเคแล้วหลัง
ดำนาครับ เลยเรียกผักบุ้งดำ ครับ ทีนี้น้ำ
ครับ
น้ำพอล้นจากจากจากบ่อผักบุ้งเนี่ยครับก็ก็จะไปลงบ่อ
ครับ
ไหนแดง
อ๋อก็จะไปบ่อแหนแดงตรงนู้นนะครับอ๋อเดี๋ยวเห็นไหมฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูปลาพี่ไก่ที่ที่พี่ไก่เลี้ยงไว้หน่อยฮะว่าปลาตอนนี้ปลา ได้อายุเลี้ยงไว้กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณสามสี่เดือนครับ
สามสี่เดือนไปดูขนาดปลานะครับปลานิลที่นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น
การล่างเท้ากับพี่ ฮะ
บ่อแหนแดงนะครับเป็นบ่อแหนแดง
เดี๋ยว
เป็นการวางระบบน้ำนะฮะใช้น้ำจากภูเขาให้เป็นประโยชน์
อันนี้เอาไปปลา
อ่าเอาอันนี้แหนแดงนะฮะแหนแดง แหนแดงนี่เราเอามา มันมันมาลักษณะไหนพี่หรือมามาลักษณะแบบนี้เลย
เนี่ยแบบแบบแบบเนี้ยครับวันก่อนเอ่อสวพก็ให้มาถุงเดียวเนี่ยครับ
ครับอ๋อแล้วก็มาขยาย
ก็ ครับ
อาหารของแหนแดงคืออะไรครับ
ก็เป็นเป็นเป็นมูลสัตว์ครับ
อ๋อมูลสัตว์พวกขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่เนี่ย
ใช่ใช่
คุณผู้ชมครับนี่ ตรงนี้นะฮะก็คือบ่อปลานิลบ่อปลานิลพอดีมันมีต้นจอกต้นแหนนะฮะต้นจอกไม่ไม่ใช่ต้นแหนต้นจอกเนี่ยมาบังไว้ปลากี่ตัวนะพี่ไก่
ในในบ่อนี้อยู่ประมาณพันตัวครับ
ประมาณพันตัว เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพี่ไก่นิดนึงเรื่องเลี้ยงปลานะครับ ครับพี่ไก่บ่อสวยมากเออตรงนี้เราต้องกั้นกั้นที่เป็นตาข่ายไว้กั้นอะไรฮะ
คือกันนกครับนกมันมันจะมีเอ่อนกยางกับนกกาน้ำมามากินปลาอยู่ครับ ทีนี้เรากั้นเป็นเป็นอวนแดงเนี่ยคือคือกั้นหลอกๆมันไว้มันมันก็จะไม่ลงนะครับ
อ๋อ อืมมันไม่มันไม่ลงไปไม่ได้อ่าครับปลากี่ตัวครับบ่อแค่นี้
ครับ บ่อบ่อนี้ได้ถึงพันตัวครับ
พันตัวนะฮะเลี้ยงมาสามเดือนแล้ว
ครับ
อ๋อสามเดือน สามเดือนมันตัวขนาดไหนได้เอ่ยประมาณกี่
ก็ก็ ประมาณสามสี่นิ้วครับประมาณนั้นครับ
ครับอาหารหลักนะฮะมันมี
คือคือให้กินแหนแดงอย่างเดียวครับ
อ๋อตอนนี้คือแหนแดงอย่างเดียวไม่ไม่ต้องมีอาหารเม็ดอาหารอะไรเลย
ไม่ต้องครับไม่ไม่ต้อง
แสดงว่าเลี้ยงกับแบบธรรมชาติเลย
คือครับ
เออฮะ
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนฮะเดี๋ยวพอตอนที่มันเริ่มจับได้เนี่ยต้องให้พี่ไก่โทรไปบอกมาดูสักทีหนึ่งว่าตัวมันจะขนาดไหนนะครับ
ได้ได้ครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ตรงนี้เป็นลำธารนะฮะ ที่เห็นขวางอยู่ก็คือต้นหมากนะครับ ก็พี่ไก่จะตัดสินใจโค่นหมากลงนะฮะเพราะว่าหมากนี้ไป กัน ต้นทุเรียนไม่ให้ขึ้นนะครับก็เลยหมากได้ถูกโค่นลง เป็นพื้นที่ที่สบายมากนะครับมีลำธารไหลผ่านน้ำ อ๋อนี่ต้นปักษาที่พี่ไก่ถือมาคือต้นปักษา
ปักษา
อ่า
แต่ก่อนดอกเต็มพอขุดบ่อนู่น
อืม
ลื้อหมดมีร่องรอย
อืมอ๋ออันนี้คือปักษาใช่ไหมเอาเดี๋ยวมาช่วยถือช่วยถือ
นั่นไก่ไก่
อ๋ออันนี้คือต้นปักษานะครับ
นั่นไก่มันใบกล้วยเลยนะ
เอ่อ ต้น เออเดี๋ยวมาทำเป็นที อ๋อนี่ก็คือเป็นกองปุ๋ยหมักนะฮะที่หมักไว้ใช้ในสวนของพี่ไก่ อ๋อยอดเยี่ยมมาก อันนี้เป็นเป็นเป็นปุ๋ยหรือยังฮะใช้ได้ยัง
ยังครับยังครับอีกอีกประมาณเดือนต้องต้องกลับกองอีกรอบ
อ๋อกลับกรองอีก
วัสดุก็จะจะมีเนี่ยพวกพวกพวกใบไม้เศษไม้ในสวนเนี่ยครับแล้วก็มีแหนแดงแล้วก็ต้นจอกจากบ่อล่างครับ
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็เป็นเอ่อ
ขี้วัว
ที่วัว
ขี้เอ่อขี้วัวมี
ที่เป็ดที่ไก่พวกนี้ครับ
เอ่อขี้เป็ดขี้ไก่มีแกลบ
ส่วนหัวเชื้อก็เราเราจะทำน้ำหมักเอง
อ๋อครับผมอืม
ก็ใช้หัวเชื้อของของของพัฒนาที่ดินเขาครับ
อ๋อพระราชดินอ่าพอดสองนะฮะ
ครับ
อ๋อโอเค
น้ำหมักจะอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ อ๋ออันนี้เป็นเป็นถังน้ำหมัก อ๋ออันนี้เราหมักกับอะไรบ้างครับ
อืม ก็ก็มีสับปะรด
ครับ
มีกล้วย
ฮะ
แล้วก็ฟักทอง
อืมงบกลิ่นหอมเลย
ฮะ
อ๋อเป็นเศษเป็นเศษเศษอาหารเศษพืชเศษผัก
ครับ
อ๋อ อันนี้
เป็นเป็นเป็นผลไม้สุกสามอย่างครับ
อ่าผลไม้สุกสามอย่างอ่า
สามอย่างสี่สี่อย่างมะละกอด้วย
ครับ ก็เอามาหมักลงอ๋อ
ไอเนี้ยคือคือใช้ใช้ใช้ได้แล้วถ้าถ้าเห็นว่ามันขึ้นเป็นฝ้าขาวอย่างเงี้ยครับคือคือเชื้อราอะไรมันเดินแล้วก็ก็ใช้ได้แล้ว
ขึ้น อ๋อนี่ใช้ได้แล้วอ๋อจุลินทรีย์เดินเต็มที่
ครับครับก็ ประมาณเดือน
ครับโอ้
ก็เนี้ยไปผสมน้ำแล้วก็ราดในกอง
กองปุ๋ยหมักได้เลย
ปุ๋ยปุ๋ยหมักครับ
อืมครับ
ส่วนในถังนี้ก็เอ่อ จะเป็นไอ้สมุนไพรไล่แมลง
อ๋อเป็นสมุนไพรไล่แมลงครับ ครับนี่ก็คือมาดูสวนพี่ไก่ที่บันนังสตาอีกรอบหนึ่งนะฮะมารอบนี้นี่พัฒนาไปเยอะเลยนะครับมีการทำขุดปรับพื้นที่เพื่อที่จะทำและคล้ายๆกับโคกหนองนาแต่ว่ามีบ่อมีอะไรนะฮะมีการขุดบ่อเลี้ยงปลาทำเลี้ยงปลานอกจากนั้นก็มีสวนทุเรียนหน้านี้หน้าทุเรียนพอดีนะครับแต่ทุเรียนก็ยังไม่สุกนะฮะเดี๋ยวทุเรียนสุกเดี๋ยวจะมาชิมทุเรียนกัน ขอบคุณสำหรับการติดตาม march tv นะครับสวัสดีครับ